มาใหม่เราเอาน้องไว้นอกบ้านเราดูว่าพาน้องเอาไว้เอา
สวัสดีครับแม่แม่ FC ค่ะ วันนี้พ่อควาญได้ฟุตบอลมาใหม่ จะไปเยี่ยมน้อง เอาน้องไปไว้ข้างนอกค่ะ ที่สนามบอล จ้า เดี๋ยวเราจะไปหาน้องนะคะ
ไปใครรถมันก็มัน เอาแล้ว
แล้วเราก็มาถึงน้องแล้วคร
โอั
บป้าเป็นยังไง
้
พ่อกับแม่หายไป
ร้องหาใหญ่เลยไล่ละ
ทั้งวันวันนี้
โอ้เอาฟุตบอลมาฝากแล้วโอ้ย
อ่า
ลาเอ้ย
อ่า
อย่างมันทำไม ไล่ละ ลาเอ้ย
ล่ะเอ้ย เป็นจังไดคิดฮอดบ่
เอาฟุตบอลมาฝากเด้อนี่ฟุตบอลมาฝากแล้วดีใจบ่ เนาะ ดีใจบ่ล่ะเอ้ย เอ้ยอะไร
<laughs> ดีใจแห้ง
อะไรเอ้ยล่ะ ลูกหลาเอ้ย
ดีใจหลายเห็นพ่อมา
มาละมา มาละ เอาละเอาลูกหลา เอาลูกหลาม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 านี่เด้อมานี่ฮะ ดีใจ
<laughs> อันก็ดีใจ
เอาแตงโมเอาลูกหลาเอา โอ้ยังไม่อยากกิน
โอ้เชียด
เกลียดงอน
<laughs> งอนเพาะอีก
งอนบ่กิน โอ้เพิ่นมาทิ่มไปข้างนอก
<laughs> งอนเพาะ <laughs> โอ้งอนเพาะอีกมีงอนอีกมื้อนี้
เพิ่นงอนเอาล่ะ บ่กิน เอาละ
มีงอนเพาะอีก
อาท่านบ่กินก็ให้แม่มาป้อน ที่ถ่ายเลย
เอาวางไว้ เอาแม่ป้อนมา
งอน บ่แพงกินเด้อ เอาแม่ป้อนเบิ่งเอา
เอามาแม่ป้อนมาเอากินบ่เนี่ยโอ้ยกินน้ำแม่โอ
โอ้ แม่ป้อนจังให้ เครี้ยด
เครียดให้พ่อหลายเด้อ เครียดให้พ่อบ่
เครียดให้พ่อ
เอาละอ่ะ
โอ้ยแม่ให้จังกิน
แม่ให้จังกินเลยเครียด้ให้พ่อแห้ง
โอ เครียดให้พ่อแห้ง แต่จะกินจังซั่นลูกหลาน
เครียดให้พ่อแห้งพ่อว่ามาไก่เด้อลูก
เอา เอ้ยหลานหลาน หลานมาลูกหลานมา
เห็นว่าพ่อได้ฟุตบอลมาฝากลูก
มามาเดี๋ยวจะให้ไปกินบอล เอาโอเค กอดมากอดมา
โอ้เพิ่นที่กอดฟุตบอล ไปเตะเจ้าของโอ้ย
หักแห้งเป็นบักแห้ง
ลูกหลาฮักแห้งมัก
เป็นบ่ทิมเลย
ฟุตบอลเพาะเลยมักฟุตบอลเพาะให้ซื้อมาให้
ดูมา
ดูสิกอดไปเตะเองเลย
เอาไปเลย
กอดฟุตบอลไปเตะเองเลย
บ่ว่างแล้วมาลามา บ่ว่างเลย
บ่ว่างเลยมักหลาย
มากหลายบ่ว่างเลย
มักฟุตบอล ถือไปเตะเองเลยบ่ท่านเนี่ย
ถือกลับบ้านแล้วมาละมาละมา
ถือ <laughs>
โอ้โห
โอ้พอแล้ว
อ่า
ว่างและบ่สิเตะและบ่อาเตะวะ อาเตะ เออ <laughs> มาพ่อควานก็ได้ฟุตบอลมาฝากน้อง มาเล่นฟุตบอลกับพ่อควานลูก
เอา โอ้ มา มาละมา มา เอา มาละมา ลูกมา เอาละ เออ
<laughs>
เอาละ โอ้ยมันมีคนเจ็บให้ มาละมา เอาลูกเอา มันมีคนเจ็บบอลให้ เอาลูกเอา เอา เออไกลเกินลูกบอลใหม่ เอาลูกเอา
ว่าเห็นฉี่
เอา มาละมา มาลูกมา มา มามาละมา มา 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 มาฟุตบอลมา มาละมา
<laughs> มาไหมลูก
มาละมา
มาเตะบอลไหม
เร็วเร็วเดี๋ยวบอลใหม่มาเร็วเร็ว
มันสิหัน โอ้ตายลูก
มาฮะฮะ
หนึ่งสองสามโอ้
โอ้ จะได้แห้งเห็นเอาแล้วฮะ เอาแล้ว เออ โอ้ จะได้แห้งเอาแล้ว เอารางวัล
รางวัลของคน ของช้างแสนรู้
เอา เอาลูกอ่ะมาตีฟุตบอลเข้าประตูนี่มาพี่ มา ตีเข้าประตูวะ
ไปยืนอยู่หน้าประตูอ่ะ
โอ้โอ้ย
<laughs>
โอ้ โอ้
แลน้ำก้นละฝนแลน้ำก้นเพาะละ
เอาละครับ สู้มันไหม เอาละมามา เอา เออเมื่อย ลาฮะ เอา เออดู
<laughs> ดู
โอ้บอลนี่บ่ไแห้งโพดฟุตบอลนี่ เอา
โอ้ย <laughs> ตามจับบ่ทันเลย โอ้ย ไปทั่วทีบเลย อ้าว
แล้วละเฮา มา เอา พอแล้วมามามา มาแล้วเอาพอแล้ว ปากของพ่อ
มา น้องถุงเงินก่อนเจ็บจบคลิปนี้ น้องถุงเงินฝากพ่อฝากแม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ครับเร็ว ครับสวย เอาดูเอา
subscribe
เอา
ให้น้องถุงเงินด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆ ให้คุณพ่อคุณแม่ FC ได้รับชมค่ะ
เมื่อยเมื่อย ไอ้ฟุตบอลมาใหม่ติแห้งโพด
พ่อควรเหนื่อยแล้ว